ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องชาววัวขุน วัวชาโลเล่ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้ว อยู่ที่ กลุ่ม โคขุนใจเกินร้อยนะคะ มื้อนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มเหมือนเดิมนะคะนี่ หลังจากกินข้าวอาหารแลงเสร็จแล้ว หลังจากที่เพิ่นอิ่มแล้ว ก่อนอื่นก็จะขอเว้าถึงเกี่ยวกับเรื่องที่ วัวบ่กินอาหารเกิดจากอิหยังนะคะ คือ อย่างหนึ่งเลยนี่ พี่น้องที่เห็นนี่ ที่เห็นเฟืองอยู่ในอันตะข่ายนั่นก็คือว่า ให้งัวเฮานี่ กินเฟืองนะคะ เพื่อที่แบบกินเฮางัวนี่ต้องกินอาหารข้นเนาะกินอาหารข้นหลาย ถ้าบ่ได้รับการย่อยหรือเคี้ยวเอื้อง มันก็จะทำให้วัวท้องอืดนะคะ ท้องอืดบัดนี้มันก็สิเฮ็ดให้งัวบ่อยาก อาหาร นี่นะคะ ซึ่งก็จำเป็นต้องมีเฟืองนะคะ ให้เขาเคี้ยวเอื้องจะได้ หยอกอาหารออกมาเคี้ยวให้มันย่อยนะคะ นี่ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะบ่ค่อยได้ใส่เฟืองนะคะ แต่ว่าก็มีบ้าง ตอนนี้ก็จะใส่เป็น ข้าวโพดสับ นะคะ ข้าวโพดสับ เพื่อที่ให้งัวมัน ได้ระบายและเคี้ยวเอื้อง มันสิกินแต่อาหารข้นก็บ่ได้นะคะพี่น้อง เนี่ย กินแต่อาหารข้นก็ไม่ได้ ท้องอืดก็เป็นเหตุผลที่งัวบ่อยากอาหารคือกัน เพราะว่า คือเราท้องอืดท้องยึงนี่แหละเนาะ นี่ เห็นเปลือกไม้มันก็สิ คันคองัวก็สิเลยไอ แล้วก็อาหารมันก็สิเป็นผงนำก็เลยเฮ็ดให้มันแบบ ด่างมันอันนี้นำนะคะ นี่ เพิ่งขุดฝุ่นไปมื้อเช้านี้พี่น้องนี่ ฝุ่นอยู่ข้างหลังกองจูนพูนเลย นี่นะคะ ก็ดีกว่าเก่าอยู่ คอกเขารู้สึกว่า ดีกว่าเก่า นี่ โตใหญ่บ่พี่น้อง เอาเข้าได้ เอาเข้าตอน4มีนา ตอนนี้ 25 เมษา 1 เดือนกับอีก 21 วัน เดือนครึ่ง เป็นจั่งใด หลังจากที่เห็นคลิปแต่กี้ สำหรับพี่น้องคนใดที่แบบว่าเลี้ยงงัวหลายๆก็ ฝากมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นน้องใหม่เนาะ ก็ให้รุ่นพี่มาแนะนำให้ เพราะว่าก็บ่ได้มีความรู้เรื่องงัวปานใดก็คอยศึกษาจากรุ่นพี่เพิ่นไป นี่นะคะนี่ ก็กำลังศึกษาเรื่อยๆนะคะ ผู้ใดมีคำแนะนำเรื่องจั่งใด การให้อาหารจั่งใด นี่นะคะ ก็ทักเข้ามา เม้นคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ บอกซอยเป็นแนวทาง นะคะ สำหรับคน เลี้ยงงัวเฮาเนาะ เราต้องมาแชร์แลกเปลี่ยนกัน นี่นะคะ ในคอกก็มีอยู่ 46 โตนะคะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ มีคลิปหยังก็มาอัปเดต แชร์ แลกเปลี่ยนกัน ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ หรือจะมาชมฟาร์มก็ได้ แต่ช่วงนี้ก็ ยังบ่ทันได้ให้คนนอกเข้านะคะ เพราะว่า สถานการณ์โควิดเนาะ ระบาดหนักคักเลยที่ศรีสะเกษเพิ่มขึ้นมื้อละหลายคัก กะยังเอาพักไว้ก่อนนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เนื้อ วันนี้ ไม่ได้ให้อันนี้ใช่ไหม บ๊ายบายหน่อยน้องอ้วน บ๊ายบาย น้องรอข้าวโพดสับอยู่นะ นี่ ให้ข้าวโพดสับนะคะ ให้อยู่นะ รอก่อน เพิ่นได้ยินเสียงนะ นั่นเด้อ ได้ยินเสียงเปิดถุงข้าวโพด เอาส่ำนี้ละพี่น้อง เดี๋ยว ไปเอาข้าวโพดให้น้องก่อน เดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่นะคะ